จับว่าวนะ สวัสดีครับโรงงานเฮ็ดบานประตู Chanel ครับมื้อนี้นะครับจะพามาปล่อยวาวครับผม เมตรห้าสิบนะครับผม ครับปล่อยยามเช้าเลย ถือ คิดว่าลมน่าจะมีเบิดมื้อนะครับ เดี๋ยวเอาหางออกก่อน หางเบาซ้ำกันเดี๋ยว ปล่อยไกลๆเลยนะ
ไปนู่นเหรอ
ใช่
ต้องปล่อยตอนกลางคืนเหมือนเดิม แล้วว่าวก็ตก
แต่ถ้ามีลมมันก็ไม่ตก
ตอนกลางคืนที่มาปล่อยตอนนั้นว่าวมันสายเลย
ไม่
ตอนตอนนั้นเราปล่อยกี่ครั้ง
ไม่รู้ เดี๋ยวเฮ็ดเข้าวาวไหมกัน เกี่ยว อ่า โอเค ไป
ถือไปนู่นเลยใช่ไหม
เนียน แป๊บนึงนะ เชือกครับผม ไล่มาแบบนี้นะ ลงเพื่อนเนาะ เชือกสองจุดห้ามิลครับเชือกเก่าที่เรียนวาวเมตรเก้าสิบ เอามาใส่เรียนวาวเมตรห้าสิบนะครับ แต่อยากสีนักเชือกอยู่จักหน่อยแต่ว่าก็
ไม่ใช่
สู่ลมแห้งได้ครับก็ดี
เออซื้อเชือกมากี่ มันหมดยุ
ไปเดินไป เดี๋ยว จะได้กระฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปไป เดินไป ถือนี้ไปด้วยไหมกล้อง
ถือให้เห็นตรงไหน
อ่ะอยู่ตรงนั้นแหละ
ตรงไหน
ไม่
โอเค
เดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้แหละ ไปเดินไป เดินไปเลย ดูเชือกนะ เดินเดินไปฝั่งนู้นเข้าตรงกลางเลย เดินอ้อมไปโน่นนะ ไปครับผม ปล่อยเสือกครับ เสือก มาลุ้นกันว่าสิขึ้นบ่นะครับ ผมปรับเข้าใหม่ไว้แล้วครับ ฉนูก็เฮ็ดใหม่แล้ว ดังแบบ บ่ทันรู้เลยครับว่าจะดังแบบใด แต่ว่าดังม่วนอยู่ครับ แก้มือใหม่ครับ เปลี่ยน เปลี่ยนคันใหม่ เดิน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 ลงไปนู่นเลย เดินลงไปเลย กกไม้มันหลายครับ แถวก่อนปล่อยหม้องหั้นมันติด ติดกกไม้ พอแล้วตรงนั้นแหละ เดิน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 มาทางซ้ายหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง อยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวเดินมาทางซ้ายอีกหน่อย อย่าลืมหมุนธนูว่าวนะ อย่าลืมหมุนอย่าลืมหมุน อ่ะพอแล้วไปเลย ลมแห้งคัก ครับ แต่ว่าอยากสิเอียงไปทางขวา อยู่ มันสิได้ปรับเข้าฉนูใหม่บ่เนาะ ไปไหน
ว่าไม่ตำเครื่องบินเหรอ
เฮ้อมันไม่ถึง มันดึงแรงมากนะเสถา อ่ะ จับ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ ไม่ได้ปรับเข้าใหม่เลย เริ่มแรกมันนิ่งแล้วครับ แต่ว่าถือล่มบนน่าจะนิ่งครับ เทสเดียวครับผม ดึงแห้งอยู่นะครับ เมตรห้าสิบก็ได้ ปีกมันแข็งไง เอียงไปทางขวาจักหน่อย นักเสือกนี่ตกท้องช้าง สำหรับคลิปนี้ครับผมมาปล่อยว่าวครับ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อย เบิ่งว่าฉนูสิขาดบ่ คันขาดก็เอาลงมาแล่นใหม่มื้อแลงครับ พอดีได้ปรับเข้าใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณครับ